กราบสวัสดีท่านผู้บริหารกระทรวงคมนาคม ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีที่ได้ร่วมพิธีเปิดให้การบริการอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 หรือ Satellite One SAT-1 ในวันนี้ รัฐบาลให้ความสำคัญ กับการพัฒนาท่าอากาศยาน ไทยทั่วประเทศให้มีประสิทธิภาพ เนื่องจากเป็นหนึ่งในนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น หรือที่ผมใช้บ่อยว่า Quick Win ผ่านการกระตุ้นการใช้จ่ายจุดประกายให้เครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจ กลับมาเติบโตอีกครั้ง การพัฒนาสนามบินเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวไม่เพียงแต่สร้างโอกาสให้กับเศรษฐกิจ แต่ยังเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เนื่องจากการท่องเที่ยวคือแหล่งรายได้ที่สำคัญ และสามารถกระจายสู่ภาคประชาชนได้อย่างรวดเร็ว สามารถสร้างงานสร้างอาชีพ และธุรกิจบริการมากมายที่เกี่ยวเนื่องกับภาคการท่องเที่ยว การเปิดให้บริการ SAT-1 จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ให้รองรับผู้โดยสารและเที่ยวบินที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องกับทุกปี ควบคู่ไปกับการที่จะเปิดรันเวย์ตันที่ 3 ที่จะเกิดขึ้นในกลางปีหน้า ทั้งนี้ นอกจากอาคารที่เพิ่มขึ้นแล้ว ขอให้ดูการบริหาร การบริการในสนามบินให้ไม่ติดขัด เพียงพอกับการรองรับผู้โดยสารที่จะเข้ามาจำนวนมาก ผมขอฝากผู้บริหารหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดช่วยกันดูแลตรงนี้ด้วยนะครับ ผมเชื่อมั่นว่าการพัฒนาดังกล่าวจะส่งเสริมศักยภาพการเป็นฮับการบินของภูมิภาค และจะเกิดประโยชน์แก่ทุกภาคส่วน ทั้งผู้ใช้บริการสายการบิน และอุตสาหกรรมการบิน ตลอดจนสามารถรองรับการค้าและการลงทุนเพิ่มขึ้น อย่างมากในระยะยาว สุดท้ายนี้ ผมหวังว่า ทุกสิ่งที่รัฐบาลกำลังพยายามดำเนินการอยู่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้พัฒนาขึ้น รวมถึงผลักดันให้ประเทศไทยการบินเป็นศูนย์การบิน แห่งภูมิภาคในระยะเวลาอันใกล้ ผมขอขอบคุณ ทางการท่าอากาศยานและทุกภาคส่วน ที่ร่วมแรงร่วมใจกันเปิดบริการอาคาร Z1 หลังนี้จนสำเร็จ เป็นประตูสู่การท่องเที่ยวให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลก เพื่อสร้างเศรษฐกิจให้ก้าวหน้าต่อไปอย่างยั่งยืน รวมถึงทั้งการให้ความมั่นใจ กับนักท่องเที่ยวว่า ตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาบนผืนแผ่นดินไทย จนกระทั่งก้าวสุดท้ายที่เขาเดินขึ้นเครื่องบิน จะเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่า ประทับใจ ทำให้พวกเขาเหล่านั้นกลับมาเยือน ประเทศอีกครั้งหนึ่ง ต้องขอขอบคุณ กรมตำรวจแห่งชาติด้วยที่ช่วยอำนวยความสะดวกเรื่องของ immigration สายการบินต่างๆ ที่ให้ความกรุณา นำเครื่องบินเข้ามาในประเทศไทย ยืนยันครับว่ารัฐบาลนี้ให้การสนับสนุนการท่องเที่ยวในทุกๆมิติ และจะไม่หยุดยั้งการพัฒนา วงการท่องเที่ยวของประเทศไทยต่อไปขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ขอความกรุณาท่านนายกรัฐมนตรียังอยู่บนเวทีสักครู่นะคะ เพื่อทำสัญลักษณ์การเปิดอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่1